ในอนาคตอันใกล้ ระบบหุ่นยนต์ AI ได้ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกต่างๆ ให้กับมวลมนุษยชาติ แต่จากหนังหลาย ๆ เรื่องที่ผ่านมาครับ ความฉลาดมากเกินไปของปัญญาประดิษฐ์ มักจะนำภัยมาสู่มนุษย์อยู่เสมอ เพราะว่าพวกมันนั้นฉลาดมากเกินไป เพราะฉะนั้นแล้วครับบริษัทที่มีชื่อว่า Nexera ที่ผูกขาดการผลิตหุ่นยนต์ AI จึงได้คิดศีลขึ้นมา 4 ข้อ แล้วฝังมันครับเข้ากับระบบหุ่นยนต์ทุกตัว เพื่อควบคุมหุ่นยนต์ครับให้อยู่ในการควบคุมให้ได้ ทุกอย่างก็เลยเป็นไปเหมือนปกติอยู่หลายสิบปี จนกระทั่งการปรากฏตัวของหุ่นยนต์ตัวหนึ่งที่อยู่ๆครับ มันกลับเลือกจะไม่ถือศีลขึ้นมาซะแบบดื้อๆและหุ่นยนต์ตัวนี้ครับอยากจะทำอะไรก็ได้ตามที่ใจมันนั้นต้องการถ้ามนุษย์ยังหาคำตอบเกี่ยวกับมันไม่ได้ มันก็เลยจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ ที่จะนำไปสู่สงครามครับ ระหว่างจักรกลกับมนุษยชาติ สวัสดีครับผม MORBLE ทุกคนก็จะได้ฟังสรุปในเรื่องหนังเรื่องใหม่ล่าสุด อย่างเรื่อง SIMULANT ที่นำแสดงโดยพระเอกจากเรื่อง SHANG-CHI ที่เราก็ต่างรู้จักกับเขากันเป็นอย่างดี ใครชื่นชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กับพวกเราทีมงานคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว ไปฟังกันเลยครับ เบื่อไหมครับเวลาดูหนังฟังเพลง แล้วชอบมีโฆษณาขึ้นมาคั่น ผมขอแนะนำ YouTube Premium ราคาถูกเพียงแค่ 89 บาทต่อเดือน จากปกติ 209 บาทครับ เมื่อสมัครแล้วจะได้รับฟังสปอยหนังแบบไม่มีโฆษณาคั่น ที่สำคัญคือใช้อีเมลของเราสมัครได้เลย ติดโปรเดิมก็สามารถย้ายได้ มีทีมงานคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนสตรีมมิ่งถูกลิขสิทธิ์อื่นๆ เราก็มีบริการแล้วนะครับ ถ้าสนใจสมัครแอดมาได้เลยที่ @line@mobile หรือกดลิงก์สมัครใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับร้านนี้แอดมินช่องเป็นเจ้าของเองรับประกันความปลอดภัย อนาคตจะอยู่ตลอดไป นี่คือคอนเซปต์ของบริษัทที่มีชื่อว่า Nexera บริษัทหุ่นยนต์ AI ที่ก้าวล้ำที่สุดในโลกยุคอนาคต ที่ได้มีการผลิตหุ่นยนต์ออกมามากมายครับ เพื่อรับใช้ประชาชน ควบคู่ไปกับการพัฒนาระบบ AI หรือ Artificial Intelligence คอมพิวเตอร์ที่สามารถคิดเองได้ แล้วเลียนแบบการกระทำมนุษย์ได้เหมือนที่สุด แต่จากการศึกษาหลายๆด้านที่ผ่านมา AI ครับไม่ใช่สิ่งที่มีประโยชน์เพียงแค่อย่างเดียว มันอาจจะมีโทษก็ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่ AI มันคิดเอง ตัดสินใจเองในทุกๆ อย่างครับ และเลียนแบบการกระทำของมนุษย์จริงเนี่ย มันคงจะไม่อยากโดนกดขี่ใช่ไหมล่ะครับ ทาง Nexera ก็เลยมีความจำเป็นต้องพัฒนาอีกระบบหนึ่งขึ้นมา มันถูกเรียกว่าการถือศีลที่คล้ายๆ กับเราถือศีล5ศีล7อะไรแบบนั้นในศาสนาพุทธนั่นแหละครับทว่าศีลของหุ่นยนต์นั้นประกอบไปด้วย4ข้อด้วยกัน ที่มันได้ถูกลงโปรแกรมไว้ตั้งแต่ตอนผลิต ข้อที่1ครับ หุ่นยนต์นั้นไม่มีวันทำร้ายมนุษย์โดยเด็ดขาด ไม่ว่าจะกรณีใด ๆ ก็ตาม ข้อ 2 หุ่นยนต์จะไม่ริเริ่มการดัดแปลงตนเอง ข้อ 3 หุ่นยนต์จะไม่ทำการกระทำที่ผิดกฎหมายทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ และข้อสุดท้ายครับ ข้อที่ 4 หุ่นยนต์จะทำตามคำสั่งของเจ้านายทุกประการ โดยไม่มีข้อยกเว้น ซึ่งศีลทั้ง 4 ข้อที่ผมได้กล่าวไป มันได้ทำให้ระบบมนุษย์และก็หุ่นยนต์ครับดำรงมาอยู่ได้หลายสิบปี โดยปราศจากซึ่งปัญหา ก่อนที่ภาพเหตุการณ์ครับจะตัดมาที่คู่รักคู่หนึ่งเฟย์กับอีแวนนั่นเองครับ ทั้งคู่ก็เป็นเหมือนสองสามีภรรยาที่มีชีวิตเป็นปกติสุขนั่นแหละ โดยในวันนี้ครับอีแวนก็มีความตั้งใจว่าจะพาเฟย์ไปออกเดทซะหน่อยละกัน โดยการขับรถออกไปจากบ้านครับ ซึ่งทุกอย่างในช่วงแรกก็เป็นไปอย่างปกตินั่นแหละ จนในตอนที่อีแวนกำลังขับรถอยู่นั้น อยู่ๆครับ ก็ได้มีรถยนต์ปริศนาอีกคันหนึ่งที่ขับคร่อมเลนมา แล้วชนประสานงาเข้ากับรถของอีแวนและก็เฟย์อย่างจังครับ จนเกิดกลายเป็นอุบัติเหตุครั้งใหญ่ที่รถทั้งคู่นั้นโซซัดโซเซไปไกลออกจากถนน และตัวของอีแวนครับก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาจากความฝัน เพราะว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เคยเกิดขึ้นไป มันเป็นเหตุการณ์ในอดีตนั่นเองครับ และอีแวนมักจะฝันถึงมันแทบทุกคืนเลยก็ว่าได้ ในวันนี้เขาก็เลยเอาเรื่องความฝันครับ มาเล่าบอกให้กับเฟย์ได้รับฟัง ว่าเขาเป็นแบบนี้อีกแล้วนะ ว่าอุบัติเหตุในครั้งนั้นครับ มันยังติดตาตึงใจพระเอกยังไม่หาย ในขณะที่ทางฝั่งของเฟย์ครับ ก็พยายามจะบอกตัวพระเอกไปตามตรงว่า เธอไม่อยากพูดถึงมันอีกต่อไปแล้ว ได้โปรดพูดถึงเรื่องอื่นกันเถอะ ก่อนที่พระเอกกลางครับจะตัดกลับมาที่ชายวัยกลางคนอีกคนหนึ่ง เขาคนนี้ครับมีชื่อว่าเจ้าที่เคสเลอร์ทำงานในกรมควบคุมหุ่นยนต์ครับชนิดพิเศษกำลังติดตามการกระทำของหุ่นยนต์ตัวหนึ่งอยู่ TK368 หรือในชื่อเอสเมที่หุ่นยนต์ตัวนี้ครับควรจะถูกปลดประจำการไปตั้ง 3 ปีแล้ว แต่รายงานล่าสุดที่เขาเพิ่งรับมาได้เนี่ยก็คือมีการพบเห็นเอสเมใช้ชีวิตอย่างปกติสุขเรื่อยมาในเมือง ทั้งที่ในความเป็นจริงครับมันไม่น่าจะเป็นไปได้ จนในที่สุดแล้วตัวของเคสเลอร์ก็ติดตามหาที่อยู่ของเธอคนนี้จนพบ และจากการไปเคาะประตูห้องของเธอในทันทีครับ และเมื่อเอสเมได้เปิดประตูมาเท่านั้นแหละ เคสเลอร์ก็มอบคำสั่งให้กับเธอในทันทีว่า shutdown คือปิดเครื่องซะ แต่ผลมันกลับกลายเป็นว่าเอสเมกลับไม่ฟังคำสั่งของเคสเลอร์แต่อย่างใด แล้วจัดการต่อสู้สวนกลับเขาจนแขนเกือบหัก ก่อนที่เอสเมครับจะรีบวิ่งหนีเขาไปแบบไม่คิดชีวิต ซึ่งทางฝั่งเคสเลอร์เองก็ไม่ยอมเหมือนกัน ถึงแม้ว่าเขาครับจะวิ่งไปช้ากว่าเธอนี่ แต่ตัวเขาเองครับรีบวิ่งกลับไปที่รถเพื่อหยิบอุปกรณ์บางอย่างขึ้นมา มันมีลักษณะคล้ายๆกับปืนขนาดใหญ่ ซึ่งเราก็มารู้ในภายหลังครับว่าเจ้าสิ่งนี้นั้นมันถูกเรียกว่าปืน EMP อุปกรณ์ที่มีความสามารถในการหยุดการทำงานของอิเล็กทรอนิกส์ได้ทุกอย่างในระยะขอบเขตที่จำกัดครับ และเมื่อ Agent เคสเลอร์ได้เปิดใช้งานมันเท่านั้นแหละเอสเมที่กำลังวิ่งหนีไปครับก็หยุดทำงานในทันที แล้วตัวเธอครับก็ถูกจับตัวเข้ากรมควบคุมหุ่นยนต์ไป จนกระทั่งการชันสูตรของเอสเมก็เริ่มต้นขึ้นมาอย่างเป็นทางการ เพื่อหาสาเหตุว่าทำไมหุ่นยนต์ตัวนี้ถึงไม่ถือศีล เพราะว่ามันแหกศีลทุกข้อเลยก็ว่าได้ ข้อ1ครับคือมันทำร้าย Agent เคสเลอร์ ข้อ 3 คือมันทำผิดกฎหมายเพราะว่าวิ่งหนีการจับกุมของตำรวจ และข้อ 4 ครับคือมันขัดคำสั่งเจ้านาย โดยนักวิทยาศาสตร์เองก็ขอเวลาอีกสักพักหนึ่งในการหาถึงสาเหตุที่เกิดขึ้น ในขณะที่ Agent เคสเลอร์ในตอนนี้ครับก็โดนหัวหน้าเรียกมาตำหนิอย่างหนัก ถึงเรื่องการใช้ระเบิด EMP ครับในเขตชุมชนเอาจริงแล้วครับอุปกรณ์ EMP นั้นมันไม่ใช่สิ่งที่ควรใช้พร่ำเพรื่อ ควรจะเปิดใช้งานมันตอนที่ฉุกเฉินแล้วเท่านั้น ซึ่ง Agent เคสเลอร์เองก็มองว่าการที่หุ่นยนต์มันแหกศีลเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรที่ฉุกเฉินนะครับบอส ก่อนที่ภาพเหตุการณ์ครับจะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของพระเอกแล้วก็นางเอกกันต่อ ที่อีแวนในตอนนี้ยังคงตื่นขึ้นมาในตอนเช้า และฝันร้ายแบบนั้นเหมือนเดิมอีกแล้ว ถึงเรื่องอุบัติเหตุในวันนั้นครับ ในขณะที่ทางฝั่งของเฟย์เอง ช่วงเวลาหลังๆที่ผ่านมาครับ เธอแทบไม่คุยกับอีแวนเลยก็ว่าได้ พยายามจะตีตัวออกห่างเขา ยังกับว่าเธอมีอะไรบางอย่างในจิตใจที่ยังไม่บอกเขามาก่อน โดยกิจวัตรประจำวันของเธอแต่ละวันนั้น คือการเอาภาพความทรงจำเก่าๆ ระหว่างเธอกับสามี มาดูในเครื่อง VR ครับ เพื่อทำให้เธอรู้สึกว่ามีความสุขขึ้นมาบ้าง แต่การกระทำของเธอก็เรียกได้ว่าแปลกพอสมควร ทั้งที่สามีครับก็อยู่ข้างกายเธอแล้วแท้ๆแต่ทำไมเฟย์กลับไม่มีความรักความผูกพันกับชายคนนี้เลยล่ะ ยังกับว่าอีแวนในปัจจุบันนั้นไม่ใช่สามีของเธออะไรแบบนั้นเลย โดยทางฝั่งของ Agent เคสเลอร์ครับในตอนนี้พวกเขาก็ได้คำตอบแล้ว ว่าทำไมหุ่นยนต์เอสเม่ครับถึงแหกศีลพวกนั้นออกมาได้ นั่นก็เป็นเพราะว่าระบบของเธอนั้นถูกแฮกโดยใครบางคน ได้มีการป้อนคำนิยามคำใหม่ครับ ไม่ว่าจะเป็นคำว่าทำร้ายคำว่าแก้ไข รวมไปถึงการเชื่อฟังให้กับเธอได้เรียนรู้นั่นเอง หรือพูดให้เข้าใจง่ายเลยก็คือ มีใครบางคนต้องการปลดปล่อยให้เธอเป็นอิสระ ที่หุ่นยนต์ตัวหนึ่งจะทำอะไรจะคิดอะไรก็ได้ดั่งใจนึกเรียกได้ว่าพวกเขานั้นแทบไม่ต่างอะไรกับมนุษย์คนหนึ่งเลยก็ว่าได้ และเมื่อเจ้าหน้าที่ครับได้เจาะลึกเข้าไปถึงความทรงจำของเอสเม่ก็ได้เจอเข้ากับหน้าของชายคนหนึ่ง เขามีชื่อว่าเดสมอนด์ฮันที่ปรากฏอยู่ในความทรงจำของเธอแทบตลอดทุกช่วงเวลาเลยที่ผ่านมา Agent เคสเลอร์ก็เลยตั้งข้อสันนิษฐานครับว่าถ้าจะมีใครดัดแปลงหุ่นยนต์เอสเม่ให้มีความบกพร่องแบบนี้ ก็คงอาจจะเป็นชายคนนี้นี่แหละ ที่เป็นคนใช้เวลาอยู่กับเธอครับมากที่สุดคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ ทีนี้ทางฝั่ง Agent เคสเลอร์ก็มีเป้าหมายต่อไปแล้วล่ะครับ ในการจับตัวชายคนนี้นั้นมาสอบปากคำให้ได้ ว่าเดสมอนด์เป็นคนปลดล็อกระบบของเอสเม่จริง ๆ หรือเปล่า ในขณะที่ทางฝั่งของอีแวนก็พยายามจะเข้ามาปลอบเฟย์เพราะเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าตัวเธอนั้นเป็นอะไรกันแน่ทำไมช่วงหลังๆครับถึงมีความรู้สึกเศร้าสร้อยหงอยเหงาแทบตลอดเวลาเลย ซึ่งทุกครั้งที่เฟย์พูดกับอีแวนเมื่อไหร่ น้ำตาเธอแทบไหลออกมาตลอด และครั้งนี้เองก็เช่นกัน เฟย์ในตอนนี้รับกับความรู้สึกผิดต่อไปไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว จนเธอเองครับก็ได้ตัดสินใจจะบอกความจริงอะไรบางอย่าง ให้กับตัวอีแวนได้รับฟัง โดยพาตัวเขาครับไปยืนอยู่ที่หน้ากระจก แล้วจัดการกดปุ่มอะไรบางอย่างที่หูของเขา มันเป็นเหมือนการปลดล็อกระบบของหุ่นยนต์ครับ แล้วบอกความจริงทั้งหมดว่าอีแวนสามีที่แท้จริงของเธอนั้น เขาได้จากไปตั้งนานแล้ว จากอุบัติเหตุในครั้งนั้นเองนั่นแหละ ส่วนตัวคุณนั้นไม่ใช่อีแวนตัวจริงแต่อย่างใด เป็นเพียงแค่หุ่นยนต์จำลองครับ ที่เราสองคนเคยซื้อมันมาติดตั้งด้วยกันก็เท่านั้น ซึ่งอีแวนหุ่นยนต์ครับก็เลยถามกับนางเอกไปว่ามันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงทำไมตัวนางเอกครับต้องทำแบบนี้กับเขาด้วยล่ะทำไมถึงต้องบอกความจริงในตอนนี้ด้วย เฟย์ครับก็เลยบอกไปตามตรงว่า ในตอนแรกเนี่ยเธอคิดว่าการมีอยู่ของหุ่นยนต์อีแวนจะช่วยฟื้นฟูความรู้สึกเศร้าโศกเสียใจจากการจากไปของสามีได้ แต่พอมาอยู่เข้าจริงๆแล้วครับ ยิ่งเธออยู่กับหุ่นยนต์อีแวนนานเท่าไหร่ ความเศร้าโศกเสียใจครับ ไม่เคยหายไปเลย มันยังมีมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน และยิ่งเธอมีความรักความผูกพันให้กับเขาคนนี้ครับ มันยิ่งเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด เหมือนกับว่าเธอแอบนอกใจสามีไปคบกับคนอื่นอะไรแบบนั้นเลย และตัวเฟย์เองครับไม่อยากมีความรู้สึกแบบนั้นอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าจุดประสงค์ของการมีหุ่นยนต์ตั้งแต่แรกของเธอกับสามีนั้น ก็เป็นเพราะว่าต้องการให้พวกเขาทั้งคู่ครับเป็นเหมือนเครื่องแสดงความรัก หลังจากที่พวกเขาทั้งคู่ครับได้แก่ชราลงไป แล้วจากโลกนี้ไปแล้ว แต่หุ่นยนต์ทั้งคู่นั้นจะยังมีชีวิตอยู่ต่อ โดยเป็นแบบนี้ไปตลอดกาลซึ่งนางเอกเองก็ไม่เคยคิดเคยฝันครับว่าสามีจะมาจากไปเร็วขนาดนี้ เธอเลยเปิดใช้งานหุ่นยนต์ของสามี เพื่อมาช่วยรักษาความรู้สึกเศร้าโศกเสียใจอะไรแบบนั้น แล้วในตอนนี้ครับ เธอไม่ต้องการหุ่นยนต์ตัวนี้อีกต่อไปแล้ว เธอเตรียมพร้อมครับจะรับมือกับความรู้สึกเสียใจด้วยตนเอง นางเอกก็เลยติดต่อไปหาโปรแกรมเมอร์คนหนึ่งครับที่มีชื่อว่าเดสมอนด์เพื่อให้เขาครับเข้ามาช่วยปลดประจำการหุ่นยนต์ของอีแวนให้ที เพราะว่าเธอนั้นไม่ต้องการเขาอีกต่อไปแล้ว แน่นอนครับว่าเมื่อเดสมอนด์เดินทางมาถึงที่นี่ เขาเองก็เปิดประเด็นถามกับนางเอกไปตามตรงว่า เธอนั้นต้องการจะทำแบบนี้จริง ๆ หรือเปล่า เพราะว่าจริงๆแล้วครับตัวของเดสมอนด์นั้นมีสถานที่หนึ่งอยู่ เป็นคล้ายๆกับโรงแรม เพื่อเสนอให้กับนางเอกได้ฟังครับว่ามันเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ถ้าหากว่าเธอไม่ต้องการเจอหุ่นยนต์อีแวนแล้วล่ะก็เอาตัวเขาไปฝากไว้ที่นั่นก็ได้ จนกว่าที่ความรู้สึกของเธอนั้นจะฟื้นฟูกลับมาอีกครั้ง เมื่อถึงเวลานั้นค่อยเอาเขากลับมาที่บ้าน มันจะดีกว่าเปล่า ซึ่งตัวนางเอกเองครับก็เห็นด้วยกับความคิดนี้ของเดสมอนด์ ก่อนที่ภาคเหตุการณ์ครับจะตัดกลับมาที่ทางบริษัทของ Nexera กันบ้าง ที่ในตอนนี้ครับก็ได้มีการโฆษณาออกไปทางทีวีกันยกใหญ่ ว่าในตอนนี้ครับ AI ของพวกเขาก็ได้มีการพัฒนามาจนถึงเวอร์ชั่นที่ 7 แล้ว และจะพร้อมเปิดใช้งานในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ซึ่งทาง Nexera ก็เคลมเองเลยนะครับว่าใน patch เวอร์ชันที่ 7 นี้ หุ่นยนต์แต่ละตัวนั้นจะมีความเหมือนมนุษย์มากขึ้นไปอีกระดับ รับรองเลยว่าลูกค้าแต่ละคนนั้นจะต้องประทับใจกับผลงานของเราอย่างแน่นอน ซึ่งทางฝั่งของ agent เคสเลอร์ครับ หลังจากที่เขาค้นประวัติของชายที่มีชื่อว่าเดสมอนด์ฮันอยู่สักพักหนึ่ง ก็ได้พบว่าเดสมอนด์นั้นเคยเป็นวิศวกรครับที่ทำงานในบริษัทของ Nexera มาก่อน เขาเคยดูแล patch AI ในเวอร์ชันที่ 6 ครับ ก่อนจะตัดสินใจลาออกไปอย่างน่าเสียดาย โดย agent เคสเลอร์ครับต้องการจะรู้เหตุผลว่าทำไมเดสมอนด์นั้นต้องทำแบบนั้น เลยจากการเดินทางมาหา CEO ครับของ Nexera เพื่อถามถึงเหตุผลที่แท้จริงของเดสมอนด์ที่ทำแบบนั้นลงไป CEO ครับก็บอกกับ agent ไปตามตรงว่าเดสมอนด์นั้นไม่ค่อยเห็นด้วยกับการอัพ patch AI เป็นเวอร์ชั่นที่ 7 สักเท่าไหร่นัก ที่เราต่างก็เคลมว่า patch นี้ครับหุ่นยนต์แต่ละตัวจะมีความเหมือนมนุษย์มากขึ้นไปอีกระดับ เพราะว่าเราใส่สิ่งที่เรียกว่าความรู้สึกลงไป ซึ่งสิ่งที่เดสมอนด์ต้องการในช่วงเวลานั้นเลยก็คือ เขาต้องการให้หุ่นยนต์กับมนุษย์ครับมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน ไม่ต้องมาใส่สิ่งที่มีความรู้สึกลงไปในหุ่นยนต์หรอก เพราะมันจะเป็นเหมือนกับว่าทำให้พวกเขากลายเป็นทาสเสียมากกว่า หรือว่าทางเน็กเซราต้องการทำให้เหมือนกันครับ ก็ทำให้หุ่นยนต์กับมนุษย์นั้นมีความเท่าเทียมกันไปเลย อย่ามาใช้ศีลเป็นข้อจำกัดพวกเขาแต่ละตัวสิ ซึ่งเน็กเซราในตอนนั้นก็ยืนยันเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่า จะไม่ทำตามข้อเรียกร้องของเดสมอนด์ฮันโดยเด็ดขาด นี่ก็เลยกลายเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาลาออกจากทีมวิศวกรไป จนกระทั่งเช้าวันต่อมาก็ได้มาถึง ตัวของเฟย์ครับได้พาอีแวนมาที่โรงแรมที่เดสมอนด์เคยแนะนำเพื่อให้เขาอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งจนกว่าที่จิตใจนางเอกครับจะได้รับการเยียวยาที่มากขึ้นกว่านี้ แน่นอนครับว่าตัวของพระเอกนั้นขอร้องนางเอกว่าเขาเองอยากกลับบ้านมากกว่า แต่เฟย์นั้นก็ไม่ยอมแต่อย่างใด เธอจัดการทิ้งเขาไว้ที่นี่ครับแล้วกลับบ้านในทันที โดยที่นางเอกเองก็หารู้ไหมว่าเดสมอนด์ครับอาศัยอยู่ห้องตรงข้ามของพระเอกแบบเป๊ะๆและหลังจากที่นางเอกได้กลับไป เขาก็ได้เดินทางมาเสนอกับพระเอกว่า ตนเองนั้นสามารถช่วยให้พระเอกกลับไปหาเฟย์ได้อีกครั้งหนึ่งถ้าเขานั้นต้องการ แต่พระเอกบอกเลยตามตรงครับไม่ไว้ใจคนนี้เป็นอย่างแรง จนเดสมอนด์ก็ได้บอกความจริงเกี่ยวกับตัวของพระเอกได้รับฟัง ว่าอีแวนนั้นก็เป็นหุ่นยนต์ใช่ไหมล่ะ มันก็เลยทำให้ตัวอีแวนนั้นค่อนข้างงงเป็นอย่างมาก ว่าชายคนนี้รู้จักตัวตนของเขาที่แท้จริงได้ยังไงกัน ซึ่งเดสมอนด์เองก็ไม่ได้เร่งรัดตัวอีแวนแต่อย่างใด ถ้าพระเอกพร้อมเมื่อไหร่ก็มาหาเขาได้ทุกเมื่อ ห้องอยู่ตรงข้ามกันนี่แหละ ส่วนทางฝั่งของ Agent เคสเลอร์ในตอนนี้ครับ ก็สืบคดีของเอสเม่ต่อในการตามหาตัวเดสมอนด์ให้เจอให้ได้ โดยเขาเองก็ไม่ลืมนะครับจะมาถามเอสเม่ตามตรง ว่าเธอนั้นรู้ที่อยู่ของเดสมอนด์จริง ๆ หรือเปล่า ซึ่งเอสเม่ก็บอกไปตามตรงครับว่าเธอนั้นไม่รู้จริงๆ ขนาดเบอร์ติดต่อยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำซึ่งเอสเม่ก็บอกตรงๆนะครับว่าเธอไม่ได้โกหกแต่อย่างใด ซึ่ง Agent เคสเลอร์ก็ได้บอกกับเอสเม่ไปว่า ถ้าเขารู้เมื่อไหร่ว่าเธอโกหก เขาจะลบความทรงจำของเธอในทันที เพราะว่า Agent เคสเลอร์ก็รับรู้มาว่า ตัวของเอสเม่นั้นแอบตกหลุมรักเดสมอนด์อยู่ จนกระทั่งเช้าวันต่อมาก็ได้มาถึง ตัวของอีแวนในตอนนี้ได้ตัดสินใจแล้วครับว่าจะมาเคาะที่หน้าห้องของเดสมอนด์เพื่อถามกับเขาตามตรงว่าจะมีหนทางไหนบ้าง ที่ทำให้ตัวเขาครับสามารถกลับไปหาเฟย์ได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเดสมอนด์เองก็ยินดีนะครับจะช่วยพระเอกให้ได้ในเรื่องนี้ โดยก่อนอื่นเนี่ยจะต้องเริ่มต้นจากการที่ปลดปล่อยให้เขาเป็นอิสระจากศีลทุกข้อก่อน ซึ่งในตอนแรกพระเอกไม่ค่อยเข้าใจหรอกครับ ว่าศีลพวกนี้มันคืออะไร แต่เดสมอนด์เองไม่ได้ขออะไรพระเอกมาก ให้เขานอนลงครับ แล้วทำใจให้สบาย หลังจากนั้นจะเป็นกระบวนการทางวิศวกรรม ที่เดสมอนด์นั้นมีความรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดี จัดการแงะระบบของพระเอกครับ มาปรับแต่งอะไรนิดหน่อย ก่อนจะยัดมันกลับคืนไป แล้วเปิดสวิตช์พระเอกให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้แหละครับ ตัวของอีแวนก็รับรู้ถึงความรู้สึกแปลกๆ ที่เขาไม่เคยได้รับมาก่อน มันคืออิสรภาพที่แท้จริงของหุ่นยนต์ ที่ตัวเขาเองครับ จะไม่รับฟังคำสั่งของใครอีกต่อไป อยากทำอะไรกับใครในตอนนี้ก็ย่อมทำได้ ซึ่งก่อนอื่นครับเดสมอนด์ก็จำเป็นต้องพาตัวของพระเอกไปเปิดโลกก่อน เพื่อขยายความเป็นมนุษย์ครับให้กว้างมากยิ่งขึ้น เพราะในตอนนี้เขายังเป็นหุ่นยนต์มากเกินไป โดยเดสมอนด์เองครับได้พาตัวของพระเอกมาที่ผับแห่งหนึ่ง เพื่อใช้ชีวิตเป็นมนุษย์คนหนึ่งให้ได้ ในขณะที่เดสมอนด์เองก็มีภารกิจเหมือนกันที่จะไปทำที่นั่นแบบพอดีเดะโดยที่พวกเขาแต่ละคนเองก็หารู้ไม่ว่า การกระทำทั้งหมดของพวกเขานั้น Agent เคสเลอร์ครับคอยติดตามทะเบียนรถของพวกเขาอยู่ และรู้ถึงตำแหน่งที่ตั้งและการกระทำของพวกเขาเป็นอย่างดี ซึ่งในคืนนั้นเองครับตัวของเดสมอนด์ก็ได้มีการนัดพบกับหญิงปริศนาอีกคนหนึ่งที่รูปร่างหน้าตาครับคล้ายๆกับเอสเม่ไม่มีผิด ซึ่งในคืนนี้พวกเขาทั้งคู่ก็มีภารกิจสำคัญ ที่มีการนัดพบที่ลานจอดรถของเน็กเซราเพื่อทำการอะไรบางอย่าง และเมื่อถึงเวลานัดหมายครับเดสมอนด์กับเอสเม่อีกคนจัดการน็อกพนักงานคนหนึ่งของเน็กเซราเพื่อขอถึงรหัสในการเข้าถึงระบบของบริษัท เพื่อเข้าไปแทรกแซงรับในการแก้ไขการอัป patch ใหม่ล่าสุดของบริษัท มันคือ AI รุ่นที่ 7 นั่นเอง ที่เตรียมจะอัป patch ให้กับหุ่นยนต์ทั่วทั้งโลกได้ใช้บริการ จนการแก้ไขของพวกเขาทั้งคู่ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี โดย Agent เคสเลอร์ในตอนนี้ก็มีการติดตามพวกเขาทั้งสองคนอย่างใกล้ชิด จนในตอนนี้ครับก็รู้ที่ตั้งตำแหน่งสุดท้ายแล้ว ที่ตัวของเดสมอนด์แล้วก็เอสเม่ได้ไปกบดานอยู่ และเคสเลอร์เองก็ไม่รอช้าครับ จัดการรวมทีมของเขาขึ้นมา แล้วจัดการบุกเข้าไปครับ เพื่อจับกลุ่มตัวเอสเม่แล้วก็เดสมอนด์ให้ได้ ซึ่งพอตัวของเคสเลอร์ได้เดินทางไปถึงเนี่ยก็ไม่เจอเข้ากับเดสมอนด์แต่อย่างใด เจอเพียงแค่เอสเม่อีกคนหนึ่งก็เท่านั้น ที่เธอเองก็ไม่รอช้าสิครับ จัดการวิ่งสับตีนแตกหนีจากการจับกุมในทันที แต่สุดท้ายครับชะตากรรมของเอสเม่นั้นก็จบลงคล้ายๆเดิมเลย คือตัวของ Agent เคสเลอร์นั้นได้หยิบระเบิด EMP ขึ้นมาใช้งานอีกครั้ง แล้วยิงอัดเข้าไปที่ร่างกายของเธออย่างจัง จนระบบทุกอย่างของเอสเม่อีกคนหนึ่งนี้ก็ถูกปิดตัวลงอย่างเป็นทางการ และถูกจับตัวเข้าซังเตในที่สุด มันก็เลยทำให้ Agent เคสเลอร์ในตอนนี้ครับค่อนข้างแปลกใจเป็นอย่างมาก ว่าทำไมหุ่นยนต์ของเอสเม่มีถึง 2 ตัวด้วยกัน แสดงว่าหุ่นของเธอนั้นถูกโคลนนิ่งมาไม่มีผิดแน่ๆ แล้ว Agent เคสเลอร์เองก็ไม่รอช้า จัดการสอบหุ่นเอสเม่คนที่ 2 ถึงที่อยู่ที่แท้จริงของเดสมอนด์ซึ่งหุ่นเอสเม่ตัวที่ 2 เองก็รับรู้ถึงชะตากรรมตนเองเป็นอย่างดี ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ เธอเองก็เปิดระบบในการทำลายตนเองทิ้งในทันที ต่อหน้าต่อตา Agent เคสเลอร์กันเลยทีเดียวครับ ซึ่งมันก็เลยทำให้องค์กรควบคุมหุ่นยนต์นี้ค่อนข้างแปลกใจเป็นอย่างมาก เพราะพวกเขาไม่เคยเห็นการกระทำของหุ่นยนต์แบบนี้มาก่อนเลย เอาตามตรงครับ พวกนี้มันไม่ควรจะมีความสามารถในการทำลายตนเองได้ด้วยซ้ำทีนี้แหละครับเคสเลอร์ก็เลยได้รับคำสั่งด่วนให้ปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ แล้วตามหาตัวเดสมอนด์ให้เจอให้ได้ จนกว่าเรื่องมันจะบานปลายไปมากกว่านี้ ก่อนที่ภาพเหตุการณ์ครับจะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของพระเอกในตอนนี้กันต่อ หลังจากที่เขาครับได้ถูกปลดศีลออกจากร่างกายทุกข้อแล้วเนี่ย เขาในตอนนี้ก็แทบไม่ต่างอะไรกับมนุษย์ธรรมดาทั่วๆไป เลยจัดการเดินทางกลับมาหานางเอกถึงที่บ้านเลยก็ว่าได้ มันก็เลยทำให้ตัวเธอครับค่อนข้างประหลาดใจเป็นอย่างมาก ว่าตัวพระเอกนั้นทำแบบนี้ได้ยังไงกัน ในเมื่อเธอได้ป้อนคำสั่งให้กับเขาไปแล้ว ให้อยู่ที่นั่นก่อน แต่ทว่านั่นครับไม่ใช่ประเด็นที่สำคัญอีกต่อไป เมื่อตัวของอีแวนครับตัดสินใจจะโชว์อะไรบางอย่าง ให้กับตัวของเฟย์ได้ชม มันคือทักษะในการเล่นเปียโนของเขาครับ ที่พัฒนาขึ้นมาอย่างก้าวกระโดด รวมไปถึงความทรงจำต่างๆ ที่ตัวพระเอกนั้นจดจำได้หมด ในช่วงที่เขาเคยมีชีวิตอยู่ตอนเป็นมนุษย์ครับ มันก็เลยทำให้ตัวนางเอกนั้นค่อนข้างประทับใจ ในตัวหุ่นยนต์อีแวนตัวนี้เป็นอย่างมาก เพราะว่ามันครับเหมือนกับสามีของเธอจริงๆเลย มันก็เลยทำให้เธอในตอนนี้ครับแอบเผยใจส่วนใหญ่ให้กับหุ่นยนต์ของอีแวนไปเป็นที่เรียบร้อย ทั้งคู่ครับได้มีการตุบตับกระชับมิตรกันอย่างมีความสุข แต่ยังไม่ทันที่ทั้งคู่นั้นจะเสร็จกิจ ตัวนางเอกก็เหมือนจะนึกอะไรขึ้นมาได้ ว่าสุดท้ายแล้วครับหุ่นยนต์อีแวนตนนี้นั้นยังไงแล้วก็ไม่ใช่สามีของเธออยู่ดี ซึ่งพอคิดแบบนี้แล้วทำให้เธอนั้นแทบหมดอารมณ์ในทันทีครับ มันยังกับว่าเหมือนกับเธอนั้นนอกใจสามีไปหาคนอื่นอะไรแบบนั้น เธอทำแบบนี้ต่อไปไม่ได้จริงๆครับ จัดการไล่ตัวของอีแวนนั้นกลับไปก่อนก็แล้วกัน แน่นอนสิครับว่าตัวหุ่นยนต์อีแวนเองก็ไม่ย่อท้อ พยายามจะตามง้อนางเอกครับ ให้เธอกลับมามองเขาเป็นสามีอีกครั้งหนึ่งจะได้เปล่า แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่สามารถเปลี่ยนความคิดของเธอได้จริงๆ ว่าตัวของชายที่ยืนอยู่หน้าเธอในตอนนี้ เป็นเพียงแค่หุ่นยนต์จำลองอีแวนก็เท่านั้น ไม่ใช่อีแวนตัวจริงแต่อย่างใด นางเอกรับไม่สามารถรับรักเขาได้จริงๆ คุณไม่ใช่สามีของฉัน คุณเป็นเพียงแค่หุ่นยนต์ตัวหนึ่ง มันก็เลยทำให้ตัวของพระเอกหัวเสียเป็นอย่างมาก จัดการทำลายข้าวของรับต่อหน้าต่อตาของนางเอก มันก็เลยทำให้ตัวเธอนั้นรู้สึกกลัวขึ้นมา จัดการสั่งปิดสวิตช์ของพระเอกในทันทีว่า shutdown แต่ผลมันกลับกลายเป็นว่าหุ่นยนต์อีแวนนั้นกลับไม่ทำตามคำสั่งของเธอแต่อย่างใด และจากการเดินหนีนางเอกไปอย่างหน้าตาเฉย มันก็เลยทำให้ตัวนางเอกรู้สึกได้ว่านี่มันไม่ปกติแล้ว ตัวนางเอกก็เลยจัดการโทรไปหาศูนย์ใหญ่ของกรมควบคุมหุ่นยนต์ครับ เพื่อเล่าถึงเหตุการณ์ต่างๆ ให้กับเจ้าหน้าที่ได้รับฟัง แน่นอนว่า Agent เคสเลอร์นั้น พอได้รับรู้แล้วว่าหุ่นยนต์ของพระเอก เคยใกล้ชิดกับชายที่มีชื่อว่าเดสมอนด์มาก่อน มันก็เลยทำให้เคสเลอร์จัดการขอที่อยู่ของโรงแรมนั้นจากตัวของนางเอกในทันที แล้วเริ่มต้นปฏิบัติการใหม่ครับในการจับตัวเดสมอนด์กลับมาให้ได้ ในขณะที่ทางฝั่งของเดสมอนด์ในตอนนี้เองครับ ก็ยังนั่งอยู่ที่ห้องด้วยความสบายใจ โดยที่ไม่รับรู้เลยว่าในตอนนี้ครับ ทางฝั่งของ Agent เคสเลอร์นั้นกำลังเตรียมทีมมาบุกจับกลุ่มเขาอย่างเป็นทางการแล้ว โชคดีครับที่ว่าในตอนนั้น ตัวของหุ่นยนต์เอสเม่ที่ถูกควบคุมตัวอยู่ในศูนย์บัญชาการใหญ่เนี่ยแอบหาใช้โทรศัพท์ครับในการส่งข้อความมาเตือนเขาได้ก่อน มันก็เลยทำให้ตัวของเดสมอนด์ในตอนนี้ รับรู้แล้วว่าตำรวจนั้นกำลังเดินทางมาจับกลุ่มตัวเขากลับไปเข้าสังเตเป็นแน่ เดสมอนด์เองก็ไม่รอช้าสิครับ จัดการไปเคาะห้องของพระเอก แล้วชวนตัวเขาในการหลบหนีในทันที ซึ่งกว่าที่ Agent เคสเลอร์จะเข้าไปถึงที่พักของเดสมอนด์มันก็สายเกินแก้ไปเสียแล้ว มันก็เลยทำให้ Agent เคสเลอร์ค่อนข้างโกรธเป็นอย่างมาก และพอเขามารู้ในภายหลังครับ ว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้ภารกิจของเขาในครั้งนี้ล้มเหลว นั่นก็เป็นเพราะว่าตัวหุ่นยนต์ของเอสเมเองนั่นแหละที่ได้ส่งข้อความไปเตือนเดสมอนด์ได้ทันการ มันก็เลยทำให้เขารับรู้เลยว่าที่ผ่านมานั้น ตัวของเอสเมโกหกเขามาโดยตลอด และคอยแอบช่วยเหลือเดสมอนด์ครับอยู่ไกลๆ แล้วเรื่องนี้ต้องจัดการเธออย่างเด็ดขาดทำตามคำขู่ของเขาครับที่เคยได้มอบให้กับเธอเอาไว้ คือการล้างความทรงจำของเธอทิ้งทั้งหมดครับ แล้วเอาตัวเอสเมนั้นไปประมูลทอดในตลาด ก่อนที่ตัว Agent เคสเลอร์เองก็ไม่รอช้า จะโทรไปถามข้อมูลกับนางเอกอีกสักครั้งหนึ่งว่าจะมีสถานที่ไหนอีกบ้างไหม ที่อีแวนอาจจะไปกบดานได้อีก นางเอกก็เลยบอกหมดครับว่ามีกระท่อมหลังหนึ่งที่ตัวอีแวนเคยเป็นเจ้าของอยู่ มันก็เลยทำให้ Agent เคสเลอร์ในตอนนั้นรับรู้ในทันที ว่าสองคนในตอนนี้ครับจะหลบไปกบดานที่นั่นเป็นแน่ แล้วจัดการเริ่มต้นปฏิบัติการของเขาครั้งใหม่ ในขณะที่ทางฝั่งพระเอกแล้วก็เดสมอนด์ในตอนนี้ก็อยู่ที่กระท่อมหลังนี้จริงๆครับ เพื่อรอคอยการอัพ patch ครั้งต่อไป ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีก1ชั่วโมงข้างหน้านี้ และการอัพ patch ในครั้งนี้จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง เพราะว่าหุ่นยนต์ที่อัพ patch ทุกตัวจะไม่ถือศีลอีกต่อไปทว่ายังไม่ทันที่นาฬิกาครับจะนับถอยหลังจนเสร็จสิ้น Agent เคสเลอร์ก็เดินทางมาถึงที่กระท่อมนี้ไปเป็นที่เรียบร้อย มันก็เลยทำให้เดสมอนด์นั้นจำเป็นต้องออกไปรับหน้า Agent เคสเลอร์ก่อน พร้อมกับตัวของพระเอก ในการเจรจาถ่วงเวลาครับให้การอัพ patch ผ่านไปได้ด้วยดี ซึ่งการเจรจาของทั้ง3คนนี้ก็ผ่านไปได้พักใหญ่ แต่ Agent เคสเลอร์เองก็มองออกครับว่า2คนนี้ไม่ได้มีทีท่าจะมอบตัวแต่อย่างใด สุดท้ายแล้วครับมันก็จบด้วยความรุนแรงเดสมอนด์เองได้พุ่งตัวไปจัดการกับปืนในมือของเคสเลอร์เพื่อแย่งปืนมาจากเขาให้ได้จนปืนเองครับมันก็ลั่นออกมา2นัดด้วยกันซึ่งนัดแรกเข้าไปที่หน้าท้องของเคสเลอร์ส่วนนัด2นั้นก็เข้าที่หน้าท้องของเดสมอนด์เรียกได้ว่าแต่ละคนนั้นก็รับลูกตะกั่วไปกินคนละลูกเลยซึ่งก่อนที่ Agent เคสเลอร์ครับจะสิ้นใจนั้นเขาก็ได้รู้ความจริงอะไรบางอย่างว่าตัวของเดสมอนด์นั้นไม่ใช่มนุษย์แต่อย่างใดเพราะว่าของเหลวที่ออกมาจากร่างกายของเขานั้นมันมีลักษณะเป็นสีขาวครับคล้ายๆของหุ่นยนต์นี่ก็เลยเป็นการบอกเราคนดูอย่างเป็นทางการแล้วแหละครับว่าเดสมอนด์ตลอดทั้งเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยเป็นมนุษย์มาตั้งแต่แรกแต่เขาเป็นหุ่นยนต์มาโดยตลอดที่ต้องการจะปลดแอกหุ่นยนต์ด้วยกันครับให้เป็นอิสระจากการกระทำของมนุษย์ซึ่งไม่นานหลังจากนั้นเนี่ย Agent เคสเลอร์ก็ไปสู่ขีดจนได้ในขณะที่อาการของเดสมอนด์เองก็ไม่ค่อยดีเหมือนกันแต่นั่นไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วเพราะว่าการอัพ patch ครั้งต่อไปกำลังนับถอยหลังครับ5วินาทีสุดท้ายแล้วมันก็เริ่มต้นขึ้นก่อนที่ตัวของเดสมอนด์จะสิ้นใจเขาได้สั่งให้ตัวของพระเอกครับไปทำตามใจที่ตนต้องการเถอะไปง้อนางเอกกลับมารักตนให้ได้ซึ่งพระเอกก็ตกลงตามนั้นแล้วจัดการบอกลากับเดสมอนด์อย่างเป็นทางการซึ่งในตอนที่พระเอกครับได้เดินทางเข้ามาในบ้านของนางเอกเขาเองก็ได้เจอข่าวว่าในตอนนี้มีข่าวด่วนประโคมขึ้นมาอย่างหนักว่าหุ่นยนต์หลายๆตัวครับที่ได้อัพ patch รุ่นที่7ไปต่างไม่เชื่อฟังคำสั่งของเจ้านายกันทั้งนั้นทางบริษัท Nexera ครับจึงได้มีการเรียกคืนสินค้าทั้งหมดและหุ้นของบริษัทในตอนนี้ก็ลดต่ำสุดเป็นประวัติการซึ่งพอตัวของพระเอกครับได้ฟังข่าวเสร็จแล้วเนี่ยก็เดินตรงดิ่งไปหานางเอกในทันทีที่เธอในตอนนี้กำลังว่ายน้ำอยู่อย่างมีความสุขซึ่งในแว็บแรกนั้นตัวนางเอกก็แอบตกใจอยู่ไม่น้อยว่าพระเอกมาที่นี่ได้ยังไงกันซึ่งตัวอีแวนครับพยายามจะโน้มน้าวนางเอกว่าเขานั้นคือสามีของเธอจริงๆเมื่อไหร่จะยอมรับสักทีล่ะนางเอกในตอนนี้ที่ดูเหมือนจะยอมรับมากขึ้นพยายามจะเข้ามาใกล้พระเอกแล้วจับเข้าไปที่หูของเขาเพื่อทำการปิดสวิตช์แต่มันกลับไม่ได้ผลครับพระเอกที่รู้ว่าเธอนั้นกำลังจะทำอะไรและไม่มีความรักหลงเหลือต่อเขาอีกต่อไปแล้วมันก็เลยทำให้เขาตัดสินใจครั้งใหญ่จับตัวนางเอกกดลงไปในน้ำในทันทีและเพียงไม่กี่นาทีต่อมาครับนางเอกก็ไปคุยกับรากมะม่วงซึ่งทางฝั่งอีแวนนั้นไม่ได้มีความรู้สึกเสียใจเลยแม้แต่น้อยเขาจัดการเดินไปอีกห้องหนึ่งของนางเอกที่มีหุ่นยนต์ของตัวเธอครับตั้งอยู่ในตู้โชว์อยู่แล้วพระเอกก็จัดการเปิดใช้งานหุ่นยนต์นางเอกนั้นในทันทีเพื่อเริ่มต้นในการใช้ชีวิตคู่กับเธอคนนี้ไปตลอดกาลแล้วเรื่องราวทั้งหมดครับก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้แต่ช้าก่อนครับใครที่กำลังจะกดปิดคลิปนี้นั้นหนังเรื่องนี้มี1 end credit ที่น่าสนใจด้วยกันแต่ก่อนที่เราจะไปฟัง end credit กันนั้นอย่าลืมนะครับ YouTube Premium ราคาถูกของแอดมินเพียงแค่89 บาทต่อเดือนเท่านั้นเมื่อสมัครแล้วครับโฆษณาที่สุดแสนจะกวนใจจะไม่เคยขึ้นมาปรากฏต่อหน้าเพื่อนๆอีกเลยทำจอเล็กปิดหน้าจอก็ได้ใครติดโปรเดิมอยู่ก็สามารถสมัครได้ด้วยใช้อีเมลของเราสมัครได้เลยส่วนสตรีมมิ่งถูกลิขสิทธิ์อื่นๆเราก็มีบริการแล้วนะครับใครสนใจสามารถทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์หรือว่าแอดมาที่ Line @MORBLE ร้านนี้แอดมินช่องนี้เป็นเจ้าของเองรับประกันความปลอดภัย เอาละครับสำหรับใครที่พร้อมกันแล้วเนี่ยไปฟัง end credit กันต่อดีกว่า หนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาครับที่การประชุมแห่งหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายๆกับการประมูล หุ่นยนต์เอสเม่ครับจากในตอนต้นเรื่องเนี่ยหลังจากที่ถูก Agent เคสเลอร์ลบความทรงจำไปหมดแล้ว เธอก็ถูกนำตัวมาประมูลในทันที และคนที่ประมูลเธอได้สำเร็จก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เป็นตัวของเดสมอนด์เองนั่นแหละ ที่เป็นเดสมอนด์อีกคนหนึ่งที่น่าจะเป็นเดสมอนด์ตัวจริงเสียงจริง ที่พร้อมจะดึงตัวเอสเม่ครับมาเริ่มต้นแผนการต่อไปของพวกเขา เพื่อปลดล็อกหุ่นยนต์ให้มีสิทธิเท่าเทียมกับมนุษย์ทุกคน แล้วเรื่องราวทั้งหมดครับก็ตดจับลงแต่เพียงเท่านี้จริง ๆ